ครับสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop ศูนย์รวมอะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งบิ๊กไบค์ครบวงจร วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเจ้าไฟท้ายจากแบรนด์ GRS POWER นะครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายเฉพาะรุ่น MSX CB หนึ่งร้อยห้าสิบ และ ซี บี CBR หกร้อยห้าสิบ F เลยนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับ packaging ก็จะออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ด้านหน้าสกรีนรูปไฟท้ายไว้แบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังก็จะแสดงลักษณะไฟท้ายไว้นะครับ ซึ่งสามารถติดได้ทั้งหมด ห้า แบบนะครับลูกค้า แบบแรกก็เป็นอ่าตอนวิ่งปกตินะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟ Emergency นะครับผม ก็เข้ามาดูเนื้องานกันเลยดีกว่านะครับผม ภายในกล่องนะครับก็จะบรรจุเจ้าไฟท้ายไว้แบบนี้นะครับผมมีการแถมปลั๊กมาไว้ให้ด้วยนะ สามารถเอาไปต่อได้เลยนะครับลูกค้า ก็จะล็อกสินค้าไว้อย่างดีนะครับ ไม่ขยับเคลื่อนไปไหน รับรองได้ว่าถึงมือลูกค้าไร้รอยขีดข่วนแน่นอน ก็เนื้องานเจ้าตัวนี้นะครับผมผลิตมาจากพลาสติกแล้วก็อะคริลิกทั้งชิ้นนะครับผมก็ออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับ สีเป็นสีดำเงานะ ดูโดดเด่นสะดุดสะดุดตามากนะครับลูกค้า ส่วนขาจับนะครับทำมาจากเหล็กทั้งสองฝั่งมีขนาดเท่ากันนะครับผม รับรองได้ว่า เวลาเอาไปติดตั้งไม่มีปัญหาน็อตหักง่ายแน่นอนนะครับลูกค้าสายไฟนะครับจะให้ยาวมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมลูกค้าสามารถเอาไปต่อกับปลั๊กที่เขาแถมให้มาแล้วก็ต่อเข้ากับรถได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องแปลงเพิ่มแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดูนะครับลูกค้า ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมไฟจะต่อได้ทั้งหมดห้าแบบอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะ ก็แบบแรกนะครับผมก็จะเป็นไฟตอนรถวิ่งปกตินะครับไฟท้ายปกติเลย ไฟท้ายก็จะติดขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมไฟเป็นสีม่วงนะครับหลอด แอล อี ดี Daylight นะครับลูกค้าส่องสว่างทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นไฟเบรกนะครับ ไฟไฟเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับลูกค้าค่อนข้างสว่างมากนะครับผมมองเห็นชัดแน่นอนนะครับลูกค้าปลอดภัยจากอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี Daylight เช่นกันนะครับผม ต่อไปเป็นไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวจะติดขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม ก็จังหวะการกระพริบนะครับจะขึ้นอยู่กับ delay ของรถลูกค้าด้วยนะครับอยากให้กระพริบเร็วกระพริบช้าก็สามารถปรับที่ delay ได้เลยนะครับ จังหวะอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับผมใช้มือต่อให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับลูกค้าต่อไปก็เป็น Emergency นะครับลูกค้า จังหวะการกระพริบของ Emergency ก็จะขึ้นอยู่กับ delay ของรถลูกค้าเหมือนกันนะครับผม อาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับ นี่ผมใช้มือต่อให้ดูนะครับ ไม่ได้ผ่าน delay นะครับลูกค้า คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่กำลังมองหาไฟท้ายอยู่นะครับ ทางร้านก็อยากจะแนะนำไฟท้ายจากแบรนด์ GRS Power ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับลูกค้า ครับทางร้านขอจบการรีวิวไฟท้าย เฉพาะรุ่น MSX CB หนึ่งห้าศูนย์ ซี บี CBR หกร้อยห้าสิบ F ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ